โยโย่สวัสดีครับผมมาพบกับ Ad of อีกเช่นเคยนะครับอยู่กับ Contra Return อี พี ที่ สิบสาม แล้วนะครับใน อี พี นี้นะครับผมจะมารีวิวโหมดเล่น สอง คนกันคุณผู้ชมนะครับเป็นอีกหนึ่งโหมดที่ผมชอบมากนะเพราะมันให้ feeling อารมณ์แบบตอนสมัยก่อนที่เรานั่งเล่น Contra กับเพื่อนๆนะครับนั่งข้างๆกันที่บ้านนี่แหละเออสนุกมากนะครับให้ feel เดียวกันเป๊ะเลยนะครับซึ่งโหมดสองคนเนี่ยจะมีอยู่ สอง โหมดย่อยก็คือ หนึ่ง Classic Team นะครับโหมดนี้ข้างบนนะครับจะเอาไว้หาอุปกรณ์สวมใส่นะครับในตัวต่างๆนะครับทั้ง หก ชิ้นนะครับหาได้จากโหมดคลาสสิกนี้เลย และยังมีโหมดภารกิจใต้น้ำนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะบุกทะลวงฟันฝ่ากับเพื่อนนะครับเพื่อที่จะฟาร์มในส่วนของแท่นผลึกวิญญาณนะครับแล้วก็อาวุธวิญญาณเอาไว้อัพเป็นส่วนเสริมของอาวุธของนั่นเองนะครับอ่ะไปดูที่ Classic Team ไปก่อนนะครับนี่เลยมันจะปลดล็อกนะครับตาม Max Level ของเราไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยนะฮะ map หนึ่งเป็น Base นะครับ map สอง Desert map สาม Jungle map สี่ City นะครับนี่ฮะและ map ห้าเนี่ยผมอยู่ที่ Snowfield นะครับซึ่งแต่ละด่านนะครับจะมีของสวมใส่หล่นอยู่ด้วยนะครับจะมี สอง ส่วนคือขีดหนึ่งกับขีดสองนะครับโดยที่ขีดหนึ่งเนี่ยจะเป็นเสื้อนะครับนี่มีกางเกงนะครับแล้วก็มีรองเท้านะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นขีดสองนะครับจะเป็นในส่วนของหมวกนะครับนี่มีถุงมือนะฮะแล้วก็มีตัวตรานั่นเองนะครับทั้งสิ้น หก part ด้วยกันนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ชิ้นส่วนปืนม่วงที่ด่านหลังๆอีกด้วยนะครับแล้วก็มีในส่วนของชิปควอนตัมนะครับเอาไปพัฒนาอุปกรณ์ปืนนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้ผมก็จะมาลงนะครับในส่วนของห้าขีดสองแล้วกัน สามารถลงได้ สอง ครั้งต่อ หนึ่งวันนะครับก็สามารถที่จะชวนเพื่อนนะครับมาเล่นด้วยกันหรือว่าถ้าเกิดไม่มีตี้ก็กดแข่งขันเดี่ยวได้นะครับแบบนี้นะฮะแล้วก็อ่ะกดจับคู่ไปเลยอ่าเจอเพื่อนแล้วนะครับสังเกตว่าด้านซ้ายนะครับแต่ละ map เนี่ยมันจะมี buff อยู่ด้วยนะครับเนี่ย buff Snowfield นะครับได้รับเมื่อฮีโร่สองตัวอยู่ใกล้กันนะครับ speed เพิ่มเองนะครับอ่ะสาม สอง หนึ่งมาแล้วครับไปลุยกันเลยครับโอเคมีเวลาอยู่ประมาณ สิบห้า นาทีครับอ่ะเพื่อนมา come on come on come on baby เดี๋ยวเอาโค้ดศูนย์แปดไปใช้ครับวันนี้นี่ฮะโอ้บอกเลยว่าตัวโปรดผมเลยนะครับยิงเก็บ stack แล้วครับแล้วก็ฟันสามแฉกนี่ อย่างเฟี้ยวอย่างเฟี้ยวนะครับก็สามารถที่จะเล่นกับเพื่อนได้นะครับเนี่ยผมชอบมากสนุกจริงๆโหมดนี้นะครับที่สำคัญคือมันไม่มีดึงฉากคุณผู้ชม <laughs> ใครเคยเล่นคอนทราสองคนนะครับเออชอบทะเลาะกันตอนดึงฉากนะอู้อู้ บอสมาพอดีครับนี่ฮะถ้าเกิดตายเนี่ยเราสามารถที่จะนะครับกดเกิดได้หรือว่ารอเวลา cooldown เกิดประมาณ สามสิบ วินาทีได้คุณผู้ชมนะครับนี่ฮะจัดไปครับผมบอกเลยผมโคตรชอบเลยนะครับพี่โค้ดนี่แต่ละตัวนะยางงิวก็ชอบโค้ดก็ชอบนะครับ สนุกมากๆแต่ละตัว นี่เพื่อนผมนะครับเรียกได้ว่าเลือดจะไม่ลดเลยแต่ว่าผมนี่หน่วยปะทะครับเลือดลดไปเยอะแล้วนะครับนี่ฟันแป๊บนะครับยิงเก็บ stack ครับชิปเข้าให้หนึ่งทีสองทีแล้วฟันสามแฉก บอกเลยว่าเก็บ combo มันมากๆนะสำหรับพี่โค้ชของเราอาเจนี่สุดยอดนี่ฮะที่หลังๆเนี่ยนะครับมันจะ monster เนี่ยค่อนข้างจะเก่งขึ้นเยอะเลยนะครับก็ต้องระวังนิดนึงนะเดี๋ยวจะตายเอานะครับเนี่ยรับได้แบบมากๆเนี่ยโอ้โหดูผมดินะครับโดนไปทีนี่จุกอยู่เหมือนกันครับแต่ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะได้เพื่อนได้นี่ครับกดวิญญาณเข้าไปเจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะเพื่อนเบเบ้ ฟันเข้าไปครับจะแตกแล้วครับผมผมจะแตกแล้วคุณผู้ชมโอ้ยไม่ไหวแล้ว dash หนึ่ง dash สองโอเคครับซ้ายพังเหลือขวาเหลือขวาจะปล่อยลูกเหรอจ้าขอฟันเข้าไปหนึ่งทีเก็บ stack แล้วฟันครับแน่ dash เข้าไปฟันเรียบร้อยโอ้ยเพื่อนทำไมเพื่อนนายเลือดไม่ลดเลยทำไมเราเลือดแต่คนเดียวล่ะยังครับยังเหลืออีกครับมันจะมีสองฉากนะคุณผู้ชมโอ้โอ้เจ็บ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 ยิงเข้าให้แล้วฟันเข้าไปหนึ่งทีฟันเข้าไปสองทีได้ได้ผมจะตายแล้วครับแต่ไม่เป็นไรครับ โอเค สลับมาครับจังหวะนี้อ่ะเจอบอสแล้วครับที่ฉากแรกครับคุณผู้ชมนะครับจัดไปโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บอยู่เหมือนกันผมปล่อยนี่เลยอาวุธลับสุดยอดสามหลอดสามหลอดเท่านั้นได้ได้ยิงเข้าไปครับเก็บหนึ่ง stack เก็บสอง stack แล้วผมก็ปาสามแฉกโอ้โหได้อยู่ได้อยู่ผมเข้าไปฟันซึ่งซึ่งหน้านี่อ้าวผมตาย <laughs> เนี่ยฮะเนี่ยมันจะมี cooldown สามสิบอ่าสามสิบวินาทีในการเกิดนะครับหรือว่าจะกดเกิดเลยก็ได้ผ่านด่านหนึ่งปุ๊บนะครับมันก็จะมีของให้กดรับนะครับหนึ่ง สองอ่ะเอ้ยรอบนี้ได้ม่วงสามอันนะครับซึ่งของดีสุดเนี่ยมันจะเป็นสีส้มคุณผู้ชมนะครับจะรับได้ฟรีสามอันนะครับหรือว่าจะจ่ายเพชรเพิ่มเนี่ยเพื่อเปิดต่อได้นะครับอ่ะดูนะฮะว่ามีอะไรอีกปุ๊บเห็นไหมว่ามันจะมีของส้มด้วยซึ่งของส้มเนี่ยจะดีกว่าของม่วงอีกแต่ว่าโอกาสได้มันก็จะน้อยนะครับเราก็สามารถที่จะเก็บนะครับในเศษของของส้มนะฮะแล้วก็เอาไป craft เป็นของสวมใส่ขึ้นมาใช้งานได้เช่นกันนะครับอ่ะมาแล้วครับอันนี้เป็นฉากสองคุณผู้ชมไปเลยเพื่อน อ่ะอันนี้เป็นฉากบอสนะครับ Danger อันนี้อะไรเนี่ยเครื่องบินได้เลยวัยรุ่นสะดวกสบายมากๆมาเลยครับมาเลยครับ Fusion Beam Drones เทคโนโลยีเอเลี่ยน อันนี้มันจะเป็นปล่อยลำแสงมาคุณผู้ชมนะครับผมเล่นจนชินแล้วฮะเจ้าตัวนี้สับเข้าให้ สับเข้าให้ผมเอาอากาศยานมาก่อนไปเลยนี่ครับเป็น Lightning Storm นี่ฟ้าผ่า ได้ครับเก็บหนึ่งเก็บสองครับเก็บ stack สามครับและฟันเข้าให้นี่โดดฟันกลางอากาศอย่างกับซีโร่ชิปเข้าให้หนึ่งทีแป๊บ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 หลอด stamina จะหมดเดี๋ยวรอ combo ใหม่โอเคครับผมวางอาวุธสุดยอดนี่ตอร์ปิโดร่วงได้อยู่ได้อยู่ครึ่งหลอดผมใช้วิญญาณปั๊บเข้าให้โอเคสวยงามฟันไปหนึ่งทีครับเก็บหนึ่งเก็บสองเก็บสามและฟันชึบชึบชึบอย่างเท่ ได้อยู่โอ้โอ้โอ้เจ็บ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 ต้องเดินตามต้องเดินตามครับจะได้ไม่โดน damage stack หนึ่งครับ stack สองและขอฟันหนึ่งทีโอ้โห ไงเฟี้ยวฟ้าวไหมเออนะสนุกคุณผู้ชมผมชอบมากเลยนะครับเป็นโหมดที่เล่นแล้วรู้สึกว่ามันเพลินน่ะนะครับยิ่งแบบเออชวนเพื่อนในกิลด์มาเล่นหรือว่าเล่นกับเพื่อนเนี่ยบอกเลยว่าให้ feeling เก่าๆสูงมากนะครับนี่อันนี้จะเป็นเศษม่วงที่สามารถ craft อุปกรณ์อะไรก็ได้นะครับใช้แทนกับเศษม่วงได้ทุกส่วนเลยนะครับนี่ก็สามารถที่จะไปลุ้นได้นะครับว่าเราเนี่ยจะได้ part ส้มหรือเปล่านะครับอ่านี่ผมไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับโอเคเรียบร้อยครับนี่ฮะคะแนนมาล้านสองครับเฮ้ยเขาทำ damage มากกว่าผมอีกโอ้โหเก่งจังวะเนี่ย หลังจากจบไปนะครับครั้งแรกเนี่ยอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดใครที่ไม่มีเวลาเล่นนะครับสามารถใช้ตั๋วเคลียร์นี่เลยกดหนึ่งทีนะครับมันก็จะรับของรางวัลได้ทันทีนะครับนี่ผมกดหนึ่ง สอง สาม ยังคงไม่ได้ของส้มอ่ะดูดิโอ้ยอยู่ตรงนี้นี่มีปืนส้มด้วย เอ็ม โฟร์ เอ วัน นะครับ Rolling Thunder อยากได้มากไม่เป็นไรอ่ะมาลุ้นอีก part หนึ่งครับหนึ่ง สอง สามชิปเข้าให้อุ๊ยได้ของตีบวกและโอ้ได้ชิปควอนตัมฟ้าปะโทอุ้ยของส้มหูของส้มตั้ง สามสี่ อันแล้วผมหลบหมดเลยสุดยอดครับคนดวงเกลือนี่มีอยู่จริงโอเคได้ของมาครับก็สามารถเอาไป craft ในส่วนของของสวมใส่ได้นะคุณผู้ชมนะครับอ่ะย้อนกลับออกมานะครับที่ในส่วนของกระเป๋าตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จะเห็นว่าเราเนี่ยจะมีของสวมใส่อยู่นะครับก็สามารถเอาไปอัปเกรดได้นะครับโดยที่การอัปเกรดเนี่ยจะมีสองแบบคืออัปเกรดเป็นการอัพดาวนะครับนี่ยิ่งดาวเพิ่มนะครับแล้วก็จะทำให้ค่า status เนี่ยพวกป้องกันกับเลือดเนี่ยเพิ่มขึ้นแบบนี้อ่าอัปเกรดสำเร็จนะครับดาวก็จะเพิ่มขึ้นนะครับนี่อันนี้ล้มเหลวนะครับเออก็จะมีอัตราการสำเร็จอยู่นะครับอันนี้ดาวเขียวจะเต็มแล้วคุณผู้ชมโอเค โอเคเต็มแล้วครับนี่เป็นดาวฟ้าแล้วเห็นไหมครับว่าก็จะสามารถอัพเพิ่มขึ้นได้หรือว่าการอัปเกรดอย่างหนึ่งคือการอัปเกรดในส่วนของค่าตีบวกนะครับเนี่ยจากบวกหกสิบเอ็ดนะครับจะขึ้นบวกสิบสองนะครับจะใช้ชิปควอนตัมกับเงินปริมาณหนึ่งนะครับเนี่ยก็อัปเกรดได้นะครับนี่ฮะพอถึงลงท้ายด้วยเลขห้านะครับมันจะสามารถอัปเกรดนะครับเพื่อปลด limit นี่เลยนะครับหกสิบห้าแล้วนะครับจะปลด limit ไปที่หกสิบหกต่อได้ปลด limit ปุ๊บเข้าให้นี่เลยครับก็จะบวกต่อได้ถึงเจ็ดสิบนะครับแล้วก็ใช้ชิปควอนตัมนะครับในการบวกแบบนี้นี่เห็นไหมค่าพลังของเราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับนี่ถือว่าเด็ดมากนะครับอ่ะก็สามารถเอาไปอัปเกรดอุปกรณ์ของคุณกันได้นะฮะเนี่ยคุณผู้ชมจะสังเกตว่าตัวผมเนี่ยยังสามารถอัพของได้เยอะมากนะครับก็อย่าลืมดูในส่วนของชิปควอนตัมด้วยนะครับว่าเราเนี่ยมีเพียงพอหรือเปล่าในการอัพนะครับอ่ะก็อัพไปแบบนี้นะครับอาจจะอัพไว้ที่อย่างละหกสิบห้าเป็นต้นนะครับอ่ะแบบนี้นะครับแล้วก็ปลด limit นะครับอ่ะทิ้งไว้แล้วก็ย้ายไปอัพส่วนอื่นต่อนะครับให้มันได้ในส่วนของค่าตีบวกเนี่ยที่ปริมาณพอๆกันนะครับแบบนี้อ่ะหกสิบห้าปุ๊บปลด limit ไปนะครับนี่ก็อัพให้หมดทุกอันจะสังเกตว่า BP ของเราเนี่ย Battle Power จะเพิ่มนะครับสูงขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งอย่างที่คุณผู้ชมไม่ควรพลาดนะครับเพราะว่าการลงโหมดสองคนเนี่ยลงได้ทุกวันเลยนะครับวันละสองครั้งก็อย่าลืมเอาของอุปกรณ์เนี่ยมาอัปเกรดในส่วนนี้ด้วยนะครับผมอ่าสุดท้ายแล้วนะครับอยู่ที่ตรานะครับชิปควอนตัมผมก็ใกล้จะหมดเต็มทีนะครับยิ่งเลเวลสูงเนี่ยยิ่งใช้ชิปควอนตัมเปลืองมากคุณผู้ชมนะครับเออก็อย่าลืมมาฟาร์มทุกวันเพราะว่ามันค่อนข้างจะใช้เยอะแล้วก็หายากด้วยนะครับอ่ะผมก็เหลือประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดซึ่งหมดตัวแล้วนะครับอ่ะทีนี้ก็เหลือการอัพดาวนะครับซึ่งยังมีในส่วนของชิปอลลอยนะครับเพียงพออยู่ก็สามารถมาอัพดาวได้นะครับเนี่ยก็อัพเหมือนกันเลยนะครับพยายามอัพให้มันไล่ๆพอๆกันนะครับมันจะได้ค่อนข้างได้ BP นะครับไปในทางเดียวกันนั่นเองนะครับอ่ะแบบนี้นะครับขึ้นดาวฟ้าแล้วนะครับทีนี้ผมเหลือแค่สามร้อยกว่าอันนะครับเออก็ใกล้จะหมดแล้วเนี่ยอย่าลืมมาอัพนะครับโอ้ยล้มเหลวอีกนะครับถ้าเกิดล้มเหลวเนี่ยมันจะนะครับได้โบนัส stack นะครับเพิ่มอัตราสำเร็จให้ด้วยครั้งหน้าเนี่ยมันจะได้ไม่เกลือจนเกินไปกันเองคุณผู้ชมนะครับนี่เลยนะฮะอ่ะเรียบร้อยนะครับชิปอลอยผมหมดแล้วก็ สามารถที่จะมาอัปเกรดอุปกรณ์ได้ต่อไปในวันพรุ่งนี้ก็ไปฟาร์มชิ้นส่วนกันก่อนนะครับแล้วก็ในส่วนของแยกส่วนนะครับก็มีเช่นกันคุณผู้ชมนะครับอันไหนที่เราเนี่ยไม่ได้ใช้แล้วนะครับสามารถแยกส่วนได้ไอ้พวกของฟ้าเนี่ยนะครับเนี่ยแยกไปเลยคุณผู้ชมจะได้ในส่วนของชิปควอนตัมกับเงินปริมาณหนึ่งเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับแบบนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็ย่อยสลายนะครับบางอันที่เราได้มาเนี่ยนะครับสามารถย่อยได้นะเผื่อเราเนี่ยไม่ได้ใช้แล้วนะครับเนี่ยกดแบบนี้ไปครับก็จะย่อยได้เป็นส่วนม่วงนะครับหรือว่าส่วนส้มเนี่ยที่เราเลเวลเกินขึ้นมาแล้วอย่างผมเนี่ยครับก็เลเวลปาไปเจ็ดสิบห้าแล้วไอ้พวกห้าสิบเนี่ยไม่ได้ใช้นะครับก็ติ๊ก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 นะอ่าเห็นไหมว่าจะได้ในส่วนของเจ้าเศษสีส้มมานะครับก็เอาไว้ใช้ craft ของขึ้นมาในอนาคตได้แบบนี้เป็นต้นนะครับอ่ะลองดูในส่วนของอุปกรณ์นิดนึงนะครับสังเกตว่าเซตที่ผมใส่เนี่ยเป็นเซตเลเวลหกสิบถูกไหมคุณผู้ชมนะครับเนี่ยจะเป็นเซตในส่วนของ ที เอฟ Polar Bear นะครับแต่ผมเนี่ยเริ่มมีเศษของเซตเจ็ดสิบขึ้นมาให้ใช้งานแล้วผมสามารถที่จะเอาเศษที่ผมย่อยเก็บไว้เนี่ยนะครับชิ้นส่วนทั่วไปอุปกรณ์ม่วงเนี่ยมาเปิดเพื่อ unlock การใช้งานเซตใหม่ได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องรอเก็บเศษต่างๆเนี่ยให้ครบตามจำนวนที่มันบอกนะครับถือว่าดีและเด็ดมากเนี่ยแบบนี้เป็นต้นนะครับเซตของ Thunderbolt เนี่ยเป็นเซตของเลเวลเจ็ดสิบนะครับต้องใช้เศษม่วงเนี่ยถึงห้าสิบอันคุณผู้ชมอย่างนี้เนี่ยผมมีเศษที่เป็นส่วนเสื้อเนี่ยอยู่สามสิบหกอันนะครับสามารถกดชิ้นส่วนทั่วไปนะครับสีม่วงเนี่ยอีกสิบสี่อันเพื่อทำการผสมอุปกรณ์นะครับแล้วก็นำมาใช้งานได้ทันทีสามารถใช้งานแบบนี้ได้กับทุกส่วนเลยอย่างเงี้ยหมวกเพิ่งมีอยู่แปดอันนะครับเนี่ยกดผสมไปเลยคุณผู้ชมนะครับเห็นไหมว่ามันจะหักในส่วนของเศษม่วงไปทำให้เราเนี่ยสามารถเก็บอุปกรณ์นะครับเออในระดับที่สูงขึ้นมาใช้งานได้อย่างรวดเร็วมากนะครับคุณผู้ชมนี่เลยฮะทีนี้ผมก็จะมีเศษนะครับในส่วนของสีม่วงนะครับแบบเร็วมากๆคุณผู้ชมเห็นไหมว่ากดปุ๊บนะครับรวดเดียวเห็นไหมมีเซตเจ็ดสิบนะครับแล้วก็เอามาติดตั้งได้เลยนี่กดสวมใส่ไปเลยนะครับจัดไปครับนี่ฮะก็จะได้ค่าสืบทอดด้วยนะครับในส่วนของตีบวกและดาวนะครับยังคงอยู่ทุกอย่างเลยคุณผู้ชมนะครับนี่เลยใส่ไปทั้งเซตนะครับเลเวลเจ็ดสิบเห็นไหมแป๊บเดียวหล่อขึ้นเยอะนะครับนี่เออเป็น trick นะครับ เล็กๆน้อยๆที่สามารถได้นะครับจากในส่วนของการลงเล่นสองคนเห็นไหมครับว่าตัวค่าพลังผมขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยนะครับนี่ก็อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่น แล้วอุ้ยทะลุ สองแสน แล้วดีใจมากๆนะครับและนี่คือ trick ที่พี่ออฟนำมาฝากกันในวันนี้นะครับเกี่ยวกับโหมดการเล่นสองคนนะครับเพื่อเก็บชิ้นส่วนอุปกรณ์ดีๆมาใช้งานแล้วก็ trick ในการผสมเศษม่วงนะครับเพื่ออัปเกรดอุปกรณ์ในขั้นถัดไปแบบรวดเร็วโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเก็บนะครับในส่วนของชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยให้ครบตามจำนวนก็สามารถใช้ชิ้นส่วนทั่วไปในสีม่วงและสีส้มเพื่อ unlock การใช้งานได้ทันทีนะครับก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามกันในคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้พี่ออฟด้วยนะครับกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปดีๆมานะครับจากเกม Contra Return ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับมาเล่นด้วยกันได้ที่เซิร์ฟเก้านะครับเซิร์ฟฉลามพี่ออฟนะครับใช้ชื่อ แอท ออฟ ที วี นะครับชื่อนี้เลยแล้วก็ชื่อกิลเนี่ยชื่อเดียวกันสามารถมาอยู่กิลเดียวกันกับพี่ออฟได้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในเกม Contra ในคลิปหน้านะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า
ทางตะวันออกที่ห่างไกล กว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา